ที่ลานครีเอทีฟโรงแรมเซ็นทราอุบล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย สำนักงานภูมิภาคอีสานใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และภาคีเครือข่าย ได้จัดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Pride Month จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567 UBON PRIDE 2024 ขึ้น โดยมีนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางสาวรุจิเรศอนันต์พงศ์ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทราอุบล นายณัฐพงษ์ชุมภู ผู้จัดการแผนกลยุทธ์การตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล และนายปราโมทศรีสุธรรม เจ้าหน้าที่กิจกรรม สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย สำนักงานภูมิภาคอีสานใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันแถลงข่าว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนร่วมรับฟังสำหรับกิจกรรมดังกล่าวจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 14-16 มิถุนายน 2567 ในธีมอุบลเมืองวัฒนธรรมงามล้ำความหลากหลาย โดยจะเนรมิตพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ให้เป็นพื้นที่เฉลิมฉลอง Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจ โบกสะบัดความ Pride ให้กึกก้องทั่วทั้งเมืองถึงทั้งโลก พร้อมจัดเต็มกับไฮไลท์ UBON PRIDE 2024 Pride for All อาทิ Pride for All Market ตลาดตัวแม่ที่รวมความแซ่บแฟชั่นสุดจึ้ง พร้อมช็อปรับความเก๋พิเศษสุดในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ กับ UBON PRIDE 2024 Parade Upskill ความยิ่งใหญ่ในพาเหรดพันธมิตรสีรุ้ง จากใจกลางเมืองอุบลสู่พื้นที่แห่งอิสระศูนย์การค้า ศูนย์กลางการใช้ชีวิตเพื่อสร้างเสียงสะท้อนไปสู่สังคม ส่งเสริมความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศ Pride Contest ร่วมให้กำลังใจและส่งเสียงเชียร์ในการประกวดกลุ่ม LGBTQIAN+ ให้ได้โชว์ความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ พร้อมร่วมชม Pride Performance จากเหล่าตัวแม่ตัวมัม UBON PRIDE 2024 ปาร์ตี้ พร้อมเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจไปกับ Pride Party Pride Iconic Voice กับศิลปิน Hey JJB Artist ชาวอุบล ที่จะมาโลดแล่นและบอกเล่าเรื่องราวดีๆของชาว LGBTQIAN+ โดยเนรมิตทั่วทั้งศูนย์การค้าให้เป็น Friendship of Pride ศิลปะที่เล่าความสุขสุดสนุกผ่านมิตรภาพและความรักให้เบ่งบาน มาพร้อมกับคาแรคเตอร์สุดจึ้งที่ห้ามพลาดเป็นที่สุด อีกทั้งในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ก็จะมีการจัดงานเขมราฐไพรด์ที่ถนนคนเดินเป็นการส่งท้ายอีกด้วย
เรียนเชิญนะฮะวันนี้เรามีน้องๆ brand ambassador นะครับ มี ของนี้ด้วยก็มาร่วมงานในวันนั้นได้เลยลด 20%เลยเมื่อกี้นะครับ